Thitikan Thitipruethikul ผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต 3 อำเภอถลางและตำบลกระทู้พรรคประชาชน ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมมีเรื่องที่จะมานำเสนอ คร่าวๆประมาณ 4 ประเด็นนะครับ เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะรถโดยสารประจำทางก่อนอื่นเลยมาตรฐานรถเราต้องมาดูครับว่าระบบความปลอดภัยของรถเรามีมากน้อยเพียงใดนะครับ จากสภาพรถที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภายในรถเองระบบกล้องวงจรปิดในรถก็ไม่น่าจะมีนะครับเพราะรถอายุมากแล้วนะครับเครื่องดับเพลิงเนี่ยโดยปกติแล้วการตรวจสภาพรถในแต่ละปีทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะบังคับให้ทางรถโดยสารประจำทางหรือไม่ประจำทางต้องมีเครื่องอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับติดตั้งอยู่อย่างน้อย2ถังนะครับเครื่องดับเพลิงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับว่าเมื่อท่านซื้อมาแล้วต้องมีการตรวจสภาพถังดับเพลิงทุกปีไม่ใช่ซื้อแล้วติดตั้งยาวไปเลยใช้รถ10ปีก็ใช้10ปีนะครับ ประเด็นที่2การประกอบรถในประเทศไทยก็ต้องยอมรับครับว่าประเทศไทยมีฝีมือในการประกอบรถบัสที่นำเอาแชสซีจาก รถยนต์ต่างๆเนี่ยมาประกอบรถเป็นรถบัสประจำทางและไม่ประจำทางแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเราไม่เคยมีมาตรฐานการประกอบอย่างจริงจังนะครับเราไม่มีกระบวนการ crash test นะครับหรือทดสอบการชนนะครับในอุบัติเหตุที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตัวรถบัสนะครับก็จะมีการยุบหรือมีการผู้เสียชีวิตจำนวนมากไม่รวมถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือยางครับ ท่านประธานครับยางรถยนต์ใหญ่เนี่ยเส้นหนึ่งประมาณ10,000 กว่าบาท ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยครับผมขอท้าเลยว่าวันนี้ทุกท่านไปตรวจสอบเนี่ยจะเจอว่าเป็นยางหล่อดอกทั้งนั้นนะครับ โดยรถบรรทุกเนี่ยถ้าท่านเห็นเนี่ยบางครั้งมีการยกให้ล้อเนี่ยไม่สัมผัสกับพื้นผิวถนนด้วยซ้ำเพื่อ ลดการใช้ปริมาณของยางหน้ายางนะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายกับใช้รถใช้ถนนนะครับและที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับระบบเบรกครับระบบเบรกของรถใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นระบบเบรกแบบถุงลมหรือแบบไฮดรอลิกนะครับที่ผ่านมาเนี่ยการตรวจสภาพรถเนี่ยระบบเบรกผมมั่นใจนะครับว่าเมื่อตรวจสภาพที่ขนส่งเนี่ยจะไม่มีการนำรถเข้าไปทดลองขับจริงเพื่อทดลองการเบรก นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าให้มีการตรวจสภาพรถอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่ไปเข้าคิวรอที่ขนส่งแล้วก็รอ ให้เซ็นอนุมัติไปแบบง่ายๆนะครับต้องมีการตรวจสอบแบบสุ่มตรวจด้วยนะครับว่า หลังจากที่ตรวจสภาพรถผ่านแล้วเนี่ยยังมีการตรวจสภาพยางหรือระบบเบรกต่อเนื่องหรือไม่นะครับมาตรฐานต่อมาครับมาตรฐานเรื่องคนนะครับบุคลากรเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าคนขับเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากขนาดไหนนะครับขับมาแล้วกี่ชั่วโมงคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้นอนหลับพักผ่อนมากเพียงพอหรือไม่นะครับโดยเฉพาะการเดินทางไกลเนี่ยอย่างน้อยคนขับต้องมี2คนนะครับ ที่สำคัญคือ เด็กรถนะครับเด็กประจำรถเนี่ยคือรถใหญ่เนี่ยเวลามีการถอยหลังหรือการขับรถเนี่ยนะครับมันต้องมีความปลอดภัยกับการใช้รถด้วยดังนั้นเนี่ยโดยปัจจุบันเนี่ยหลายๆบริษัทนะครับเริ่มไม่มีเด็กรถเด็กประจำรถกันแล้วนะครับ แล้วก็มาตรฐานถนนครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยถนนบางเส้นถนนบางสายเนี่ยมีสภาพชำรุดทรุดโทรมนะครับเป็นเนินเมื่อรถขับมาด้วยความเร็วบางครั้งก็เสียหลักได้โดยเฉพาะรถบรรทุกรถโดยสารประจำทางนะครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับภาครัฐ การจัดซื้อจัดจ้างนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยรถที่มีมาตรฐานสูงเปลี่ยนยางโดยปกติไม่ติดตั้งระบบแก๊สเนี่ยต้นทุนเขาก็จะสูงแต่เมื่อมีการจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีการในเรื่องของบริษัทไหนเสนอราคาต่ำสุดก็จะได้ ประมูลชนะไปนะครับเรื่องเหล่านี้แหละครับเป็นต้นเหตุของการลักไก่การไม่มีความรับผิดชอบต่อ ผู้โดยสารบนรถนะครับก็จะขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลนะครับขอให้เข้มงวดและก็จริงจังนะครับกับการตรวจสภาพรถนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าการตรวจสภาพเข้มข้นจริงจังเนี่ยจะไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ไปหามาตรการนะครับตรวจสอบ และดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ